รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยพริกไทยตาไร่ทิพย์
เรียมเหลือทนแล้วนั่นขวัญของเลียมไหนพี่ขวัญบอกว่าพี่ขวัญจะรักเลียม จะทำทุกอย่างเพื่อเลียม แต่ทำไม
โอ้เรียมจะถือโทษโกรธเคืองพี่เลยนะจ๊ะพี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นกับเรียมเลยแม้แต่นิดเดียว ให้อภัยพี่นะ
มันไม่ทันแล้วละจ้ะพี่ขวัญ เพราะว่าพี่ขวัญน่ะได้ทำลายความตั้งใจสูงสุดของเลียมไปแล้ว
ความตั้งใจอะไรเรียมเรียม
ลูกชิ้นของเลียมเอาออกมา
เรียมจะโกรธพี่ไหมจ๊ะถ้าพี่จะเอาไม้นี่แทงเรียม
เฮ้ยรักกัน
อ๋ออ๋อโอเค
เอาเลิกเล่นดีกว่าสวัสดีค่ะ
อืมครับผม สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเรามาเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ
เย้ ครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ระหว่างคลองแสนแสบพอดีเขาก็เลยใช้กิมมิคตรงนี้มาตั้งเป็นชื่อเป็นตลาดขวัญเรียมครับ
ซึ่งอยากให้คุณผู้ชมมาเดินนะคะก็บอกว่าตลาดน้ำแห่งนี้นะคะเป็นตลาดสุดฮิตชานเมืองเลยนะคะที่เรียกได้ว่ามีทั้งของกินอร่อยๆนะคะของใช้ของที่ระลึกของฝากนี่คือเยอะมากๆเลยค่ะซึ่งก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม อืม ใช่ครับตอนช่วงเช้าเนี่ยจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมาก
อืม
ก็คือการตักบาตรครับคือพระเนี่ยจะออกบิณฑบาตอยู่อยู่บนเรือครับ
โอ้
และชาวบ้านจะอยู่ริมตลิ่งแล้วคอยตักบาตรให้กับพระ
โหแล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
โอ้
น่าลองตักบาตรบ้างเลยเนาะ
ใช่แล้ว สวยมาก
จะบอกว่าวันนี้นะคะเราสองคนค่ะไม่ได้มาเที่ยวกันแค่สองคนนะคะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะซึ่งคิดว่าพี่ขวัญน่าจะชอบนะจ๊ะ
ครับ หืม นะ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะเป็นนางเอกสาวสวยหน้าใหม่ของทางช่องสามค่ะ
พาไปดูสิ
<laughs> ไป ไปหาแขกรับเชิญกันค่ะ
อ่ะ โอเคครับ
คือดีเนอะเห็นวิวนี้ด้วยอ่ะ
สวยสวยโอ้โหจอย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 
อืม
สวยมากสวยมาก
อ๋ออย่างนี้จะว่าสวยขนาดนี้เข้าไปคุยกับเขาดีกว่าแล้วก็ไปชวนกินข้าวด้วยกัน
สวยมาก เฮ้ย บ้าไม่เร็วไปเหรอจอย
มันไม่เร็วหรอกเต๋อ
เฮ้ยมันไม่ดีมั้ง
มันดีเลยล่ะเพราะเขาเป็นแขกรับเชิญของเราน้องอายไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จอยสวัสดีค่ะพี่เต๋อ
สวัส
นี่แหละค่ะแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของเราในวันนี้นะคะน้องอายจาก Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ
เย้
อืม
ค่ะ
ครับในในเรื่อง Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจเนี่ยน้องอายคือจะเป็นคนที่รับบทเป็นแบบเราจะมี sense ในเรื่องของการได้รับกลิ่นใช่ไหมครับจะได้กลิ่นของภูตผีปีศาจก่ลิ่นวิญญาณ
ใช่ค่ะ ใช กลิ่น ใช่กลิ่นความดีความชั่วความโกรธความทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้
เป็นกลิ่น
โอ
แล้วตอนนี้คือน้องอา
ใช่ค่ะ
้
ยได้กลิ่นอะไรบ้างไหมคะ ได้กลิ่นความชั่วหรือว่าความไม่ดี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเป็นกลิ่นกลิ่นความเอ่อความหล่อความหน้าตาดีของ
ของใครแถวๆนี้ไหมคะ
ใครบางคนมาฮะ
ห่างไกลมาก
โอ้
ไกลมากด้วย
ว้าว
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องอายมากับเราทั้งทีนะคะเดี๋ยวเราพาน้องอายไปทานอะไรอร่อยๆกันดีกว่า
อ่าครับผม ใช่แล้ว
ใช่ใช่เพราะได้กลิ่นอาหารค่ะหนูว่า
อ่าใช่แล้ว
กลิ่นอาหารใช่
เป็นสไตล์แบบผ้าขาวม้าใช่ไหมคะไอเดียมาจากไหนยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ที่นี่ก็เป็นตลาดน้ำขวัญเรียมใช่ไหมฮะก็เลยนึกว่าไอ้ขวัญนี่ก็จะต้องใช้ผ้าขาวม้าไงฮะก็เลยเอาผ้าขาวม้านี่มาทำให้มันดูร่วมสมัยขึ้นก็อันนี้เป็นงานที่พี่ตัดเองนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำเองเลยครับคือเป็น handmade ทุกชิ้น
ตัด ใช่
เอ้ยบรรยากาศดีจังเลยค่ะพี่จอย
เฮ้ย ใช
ฟ้าก็สวย
่ จริง
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยแต่พี่ว่านะเราถ่ายเป็นแบบว่าวิดีโอดีกว่ามะจะได้อัพลง Socialcam ให้แฟนๆเปรี้ยวปากได้ชมกัน
อ่ะได้ค่ะ
พร้อมนะโอเค
พูดเลยนะคะ
เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆเปรี้ยวปาก วันนี้อยู่กับอายพี่จอยแล้วก็พี่เต๋อนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ
นี
ดูสิท้อง่ฟ้าสวยด้วย
ท้องฟ้าสวยโอเค
อืม
อายก็สวยค่ะ
โอ้ยพี่จอยสวยกว่า
เฮ้ ยนี่ได้แล้วน่ารัก
อุ้ย พี่จอยเราถ่ายยาวมากเลยมันอัดได้เหรอคะ
ได้ค่ะเพราะว่ามีระบบปฏิบัติการแบบ Dual Core นะคะและที่สำคัญนะดูดิภาพไม่มีกระตุกเลย
สองสาว
โอ๊ย
มายืนทำอะไรกันนี่ข้างล่างมีของกินเพียบเลยเมื่อกี้ไป survey มา
ว่าจะตะโกนทำไมเนี่ย
ไม่กลัวไม่ได้ยินเมื่อกี้เรียกตั้งนานแล้วไปเร็วหิวแล้ว
ปะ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 อ่ะค่ะ
ลงไปข้างล่างดีกว่า
หิวเหมือนกัน ไปค่ะ
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
นี่ไงร้านที่ผมบอก
อะไรอ่ะหมูปิ้งไก่บูตา
หมูปิ้งไก่บูตะ จะปะ
หมูย่างร้านเราจะมีสองซอสนะคะ
อ้าวหมูย่างเหรอครับ
ค่ะ
จะมีซอสบาร์บีคิว จะออกเผ็ดพริกไทยหน่อยส่วนเทอริยากิจะออกหวานเค็ม
ครับ แล้วแต่คนชอบ
รอเทริยากิค่ะ
หมูนุ่มมาก
อืม
หอม ซอสบาร์บีคิวมันจะแบบหวานๆเค็มๆนะไม่กลิ่นพริกไทยนิดนึง
ได้ลองโทริยากิหรือยัง
เทริยากิก็อร่อย
อืม
เค็มๆหอมมาก
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
โอ้ สวัสดีค่ะ แปลกมาก
นาค่ะ
พี่นาพี่นาครับพับซ่าคืออะไรครับผม
มันคือเกี๊ยวซ่าไทยประยุกต์อะค่ะเป็นสูตรของที่น่าจะเหมาะกับรสชาติของคนไทย คือประยุกต์จากเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นนะคะเป็นเกี๊ยวซ่าไทย รสชาติมันจะเข้มข้นนะคะมันก็คือแล้วที่สำคัญคือแป้งมันจะเป็นแป้งชนิดทอดกรอบ
ครับแค่ตัดนี่ก็เสียงแบบกรอบมาก
คือจะบอกว่าแป้งเขาบางแต่ว่ากรอบมากเนื้อคือกรอบนุ่มแล้วก็ไส้อย่างหมูกุ้งอันนี้คือเขาจะแบบหอมกลิ่นพริกไทยดำกับเครื่องเทศต่างๆเสือไม่ต้องจิ้มเลย
ธัญพืชอร่อยมาก ชอบไม่ต้องจิ้มเลย
ไส้เห็ดอร่อยอ่ะ
ใช่ไหมมันหวานหวานมันมันๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มีความมัน
จะมีแบบมีเผือกมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ทุกอย่างเราทำสดวันต่อวันนะคะ
อร่อยจริง
ช่วงหน้าไปย้อนวันวานทานข้าวแกงสูตรโบราณกับจานสังกะสี อย่าเพิ่งอิ่มกันก่อนนะคะ